แผ่นดินสยามสยองแผ่นดินสุขสันต์สับสน ยื้อแย่งกัน อยู่โหดร้าย เสพเสยและฆ่าฟัน ข่มขืนและลงเทคโน พลัง เยาวชนหายไปไหน
พลังของเยาวชนเนี่ยหายไปไหน
การที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้กลับมาดีขึ้นเนี่ยทำคนเดียวไม่สำเร็จ
อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้สังคมของเราเนี่ยดีขึ้นค่ะ
นี่คือผลงานเพลงฝีมือเยาวชนดนตรีกลุ่มตะติยัมปิที่ทั้งแต่งเนื้อร้อง ทำนอง เล่นดนตรี ถ่ายทำ และตัดต่อ เพราะอยากสื่อเรื่องราวที่พวกเขารู้สึกนึกคิด เริ่มต้นมาจากโจทย์การเรียนรู้ในค่ายโครงงานคุณธรรมที่ท้าทายให้เด็กๆแต่งเพลงเกี่ยวกับความดี
องค์ความรู้หรือคำบอกคำสอนมันมีอยู่ แต่ทำยังไงให้ความรู้หรือคำบอกคำสอนนั้นมันได้ความรู้สึกของคน ได้ความประทับใจ โดยเฉพาะวัยรุ่น
ชอบดนตรีแล้วก็ได้มาใช้มาทำความดีก็พอดีครับไปด้วยกันได้
เป็นการดึงพลังของเราออกมา เป็นการระเบิดมาจากข้างในตัวเราเอง
จากความรักความชอบ จุดประกายต่อยอดความคิดฝันจนสำเร็จออกมาเป็นอัลบั้ม Tatiyampi รักดีไม่โดดเดี่ยว อย่างวันนี้เป็นอีกครั้งที่เด็กๆเดินทางจากบ้านมาด้วยพลังเต็มเปี่ยม รวมตัวเข้าห้องซ้อม เพื่อเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ต แม้มาไกลจากหลายภาค แต่ก็ไม่พลาดที่จะมาทำเรื่องดีๆ ร่วมกัน
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่มาไม่ได้มันต้องมาช่วยกัน
ไกลไม่ไกลไม่สำคัญนะคะแต่เราคือรวมกลุ่มกันทำความดีคือยังไงเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วอะค่ะ
ทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็อยากจะทำถือว่างานนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วค่ะ
กินใจมากครับมันใช่เลย
ในหลายเวทีดีๆ เปิดโอกาสให้เด็กๆนำผลงานเพลงคุณธรรมออกเผยแพร่ จัดมินิคอนเสิร์ต แสดงพลังสื่อสารความคิดความฝันของคนรุ่นใหม่
มีความสุขมากค่ะ
เรารักที่จะทำแล้วเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันมีความสุข แล้วพอมีความสุขมันก็เกิดผลดีตามมา
นั้นเพลงมันทำหน้าที่เป็นสื่อสองแง่งั้นเป็นสื่อนำธรรมะไปหาคน แต่ต่อไปถ้าเขาสูงกว่านี้เพลงนั้นจะนำคน สื่อกลับมาหา ธรรมะ
เป็นลำแสงเล็กๆที่ส่องสว่าง ท่ามกลางความแปรปรวนของยุคสมัย ขอเพียงมีโอกาสสัมผัสสิ่งดี เรียนรู้และลงมือทำ พลังเยาวชนก็จะเจิดจ้า เปี่ยมพลังความดีและสร้างสรรค์เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมงดงาม